นี้
โอเคครับใบงานที่สี่นะครับ
ครับจัดไปครับ
โอเค
หาคำศัพท์แบบง่ายมาก อันนี้คำว่า
ตลาดสด
เก่ง เออต่อไปอ่า
ทหาร
ต่อไป
กระทะ
โอเค
มะ มะนาวเออ
มามาอะไร มาอะไร มาอะไร
มะ
มาอะไร มายม
มะยม
ใช่ นี่มาด้วย มาด้วย ยอโอมายมมันยังไม่มี ต่อไป
อันนี้
ตา ตาอะไร
ตาบอด
อ่า ตาบอด ต่อไป กะ
กาแฟ
อ้าวถูกต้อง ต่อไป ต่อไป
งาม
อะไรไง งาม มีคำว่างาม งามอะไร งามอะไร
งามแดด
งาม
งดงาม
อ่า ถูก งดงาม ต่อไป
รถไฟ
อ่า ในรถไฟ ไปต่อไป
เกเร ใช่ไหม
ถูก ใช่ ต่อไป
รูปภาพ
ถูก ไหน ใช่ไหม ภาพใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี ภาพ ภาพอะไร
ภาพวาด
อ่า ถูก
เย้
ถูกต้อง เก่งมากหาอย่างไวอ่ะ